สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นัดอยู่กับพี่แก้วที่จะมาเล่าข่าววิทย์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่แก้วคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
อืม
ณ ตอนนี้รายการทรายข่าวข่าววิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเดินมาถึง EP ที่ประมาณ 114 ถึง 115 แล้ว
อืม
ถือว่ายาวนานมากๆ
ยาวนาน
ถ้านับเป็นเวลานี่ก็คือร่วม 2 ปีได้
ค่ะ
เราได้เล่าวิทยาศาสตร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังไปเยอะแยะมากๆเลยแต่ว่าถึงตอนนี้เราจะขอความร่วมมือ
อืม
อยากฟังเสียงของคุณผู้ฟังบ้างว่าแบบรายการเราเนี่ยจะต้องพัฒนาไปในทางไหน หรือว่ามีคำแนะนำคำติชมยังไง อยากฟัง
อืม
ก็เลยทำแบบสอบถามเข้ามาให้คุณผู้ฟังช่วยตอบกันนิดนึงนะคะ ซึ่งแบบสอบถามเนี่ยจะมีลิงก์อยู่ใน description ของรายการ EP นี้
ค่ะ
แล้วเรามาเริ่มข่าวแรกกันดีกว่านะ กับเรื่องราวของอวกาศ
ค่ะ
อันนี้เป็นผลผลิตของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บอีกแล้ว ที่ NASA เนี่ยได้ส่งไปเมื่อปลายปี
อืม
2564 ข่าวนี้มายืนยันบอกว่าซูเปอร์โนวาที่ชื่อว่า 1987A ซึ่งค้นพบเมื่อปี 1987 ก็คือตามชื่อเลย คิดเป็นประมาณ 37 ปีเนี่ย
ค่ะ
เป็นดาวนิวตรอน
อืม
ซึ่งซูเปอร์โนวาเนี้ยอยู่ห่างจากโลกของเราไปประมาณ 170,000 ปีแสง ซึ่งอยู่อีกกาแล็กซี่หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในทางช้างเผือกด้วย คืออยู่ในกาแล็กซี่ที่ชื่อว่าเมฆแมกเจลแลนใหญ่
อืม
กาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้ๆกับทางช้างเผือกเราที่เรียกได้ว่าเป็นคล้ายๆกับพี่น้องเนี่ยมีประมาณ 4 กาแล็กซี่ กาแล็กซี่ 1 ก็คือแอนโดรเมดาใหญ่สุด
อืม
รองลงมาก็เป็นทางช้างเผือก ไตรแองกูลัม แล้วก็เมกเจลแลนใหญ่นี่แหละ และเจ้าซูเปอร์โนวา
ค่ะ
1987A ก็คืออยู่ในกาแล็กซี่ที่เล็กที่สุดในบรรดา 4 พี่น้องนี้
อือฮึ
แต่ก่อนเขาก็เจอมาแล้ว เจอมาตั้งแต่ปี 1987 อย่างที่บอก แต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าใจกลางซูเปอร์โนวาเนี่ยเป็นดาวนิวตรอนหรือว่าเป็นหลุมดำ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าซูเปอร์โนวาเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดที่จะเป็นเกือบจุดบั้นปลายของดาวฤกษ์ เมื่อดาวฤกษ์เกิดมาดาวฤกษ์โตขึ้น จนดาวฤกษ์ขยายตัวใหญ่ขึ้น ก็กลายเป็นซูเปอร์โนวาแล้วก็หดตัวเองลงเป็นไม่เป็นดาวนิวตรอนก็เป็นหลุมดำ ก็เป็นสิ่งที่เขาสงสัยอยู่ว่าเอ้ยใจกลางซูเปอร์โนวาเนี้ยเป็นอะไรกันแน่
ค่ะซึ่งอุปสรรคที่ทำให้เขาต้องใช้เวลาถึง 37 ปีเพื่อเพิ่งจะมารู้ว่าใจกลาง Supernova 1987A เนี่ยก็คือดาวนิวตรอนนั้นนะคะก็เพราะว่า ปกติแล้วเมื่อเกิด Supernova ในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะมันจะถูกปกคลุมด้วยกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่หนามากทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถที่จะค้นพบได้นะคะแต่ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เครื่องมือที่ติดตั้งบนกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บที่สามารถ มีความไวสูงนะคะออกแบบมาเพื่อตรวจจับแสงอินฟราเรดคือมันก็จะสามารถทะลุทะลวงฝุ่นก๊าซต่างๆเหล่านั้นทำให้มองเห็นดาวนิวตรอนได้นั่นเอง
แล้ว อะไรที่บอกว่าใจกลาง Supernova นี้เป็นดาวนิวตรอน คือเครื่องมือจากกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บเนี่ยเห็นการแผ่ของรังสีของธาตุอาร์กอน
อืม
แล้วก็กำมะถันที่ออกมาจากใจกลาง Supernova แล้วเขาก็บอกว่าองค์ประกอบเหล่านี้แตกตัวเป็นไอออน ซึ่งหมายความว่าพวกมันเนี่ยมีอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากอะตอม
อืม
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์แบบนี้มันคือการแผ่รังสีหรือว่าการปล่อยไอออนที่มาจากดาวนิวตรอนเท่านั้น เขาก็เลย confirm ว่าใจกลางของ Supernova นี้คือดาวนิวตรอนนั่นเองไม่ใช่หลุมดำ
ซึ่งก็นับว่าเป็นการไขปริศนาอีกสิ่งหนึ่งของจักรวาลของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การทำความเข้าใจจักรวาลที่มากขึ้นของมนุษยชาติ งานวิจัยการค้นพบนี้นะคะ ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Science เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ข่าวต่อมาค่ะกับข่าวเทคโนโลยีในประเทศใกล้ใกล้ประเทศไทยกันบ้าง
อือหือ
กับเมืองไทเปได้ประดิษฐ์ระบบค้นหาที่จอดรถ
อืม
ซึ่งเขาเรียกได้ว่าใช้ในวงกว้างมากๆ ใช้ในถนนจำนวน
ค่ะ
122 เส้น นับเป็นจุดที่สามารถจอดรถได้จำนวนทั้งหมด
อืม
3,471 จุด
อือหือ
ที่ยกข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าชอบรู้สึกชื่นชอบกับการนำระบบเทคโนโลยีเนี่ยมาแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในเกือบทุกเมืองอ่ะที่จราจรติดขัดที่คนเยอะๆแล้วหาที่จอดรถไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบไปจอดที่ไกลๆแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าเข้ามาหรือว่าไม่สามารถใช้รถตัวเองได้เพราะฉันไม่มีที่จอดก็เลยชอบอันนี้แล้วมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังนี่แหละว่ามันสามารถประยุกต์ใช้ได้ซึ่งระบบเนี้ยเขาจะนำเซ็นเซอร์ไปฝังไว้ใต้ถนนเป็นจุดเป็นจุดไปตามจำนวน
อือหือ อืม อืม ค่ะ
3,471 จุดของเขานี่แหละก็ไปฝังแล้วทีเนี้ยเขาก็เชื่อมเซ็นเซอร์ตรงนั้นอะเข้ากับแอปพลิเคชันในมือถือแล้วก็มีบนเว็บไซต์ด้วย
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้เราจะไปจอดแล้วก็เช็คแล้วจุดไหนว่างจุดที่เราจะไปว่างหรือเปล่าทีนี้ถ้าว่างเราก็เข้าไปจอดได้เลย
ค่ะซึ่งการจอดนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้จอดฟรีเขาก็จะ
ไม่มีอะไรฟรีค่ะ
ใช่ซึ่งในแอปเนี่ยค่ะเขาก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันการเก็บเงินค่าจอดรถนั่นเองก็คือพอคุณจอดแล้วก็สแกน QR code เพื่อจ่ายเงินเพื่อที่จะจอดรถได้ทันทีค่ะซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยหลังจากอันนี้เป็นเหมือนการนำร่องการนำมาเริ่มใช้ก่อนนะคะซึ่งถ้าหลังจากที่ทางรัฐบาลไทเปเนี่ยเขาประเมินแล้วว่าเฮ้ยมันมีประสิทธิภาพมันใช้งานได้อย่างดีในอนาคตเขาก็อาจจะขยายการติดตั้งเพิ่มขึ้นไปอีกก็ดูว่าน่าสนใจเลยทีเดียวอืม
ดูระยะเวลาการใช้งานว่าระยะยาวมันจะเป็นยังไงหรือว่ามันจะแก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปรู้สึกชอบมันสามารถใช้ได้มากกว่าที่ไทเปนึกออกปะถ้ามันใช้ได้ดีประเทศอื่นก็สามารถนำเทคโนโลยีเนี้ยไปใช้ด้วยได้อย่างเช่นเอาง่ายๆเลยประเทศไทยแค่
อืม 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 อืม
เยาวราชเนี่ยหรือว่าอะไรที่มันสามารถจอดรถบนถนนได้ก็สามารถนำเทคโนโลยีเนี้ยไปใช้ได้ก็อาจจะเป็นได้
อืม อาจจะช่วยในการวางแผนในการเดินทางในการไปท่อ่งเที่ยวหรือทำกิจกรรมต่างๆก็น่าจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นไม่ต้องไปวนหาที่จอดรถนานมากอะไรอย่างงี้
ใช จริงๆจริงๆก็อาจจะต้องวนนิดนึงนะว่าแบบเอ๊ะตรงนี้ว่างเปล่าเราไปถึงเราจะไปทันหรือเปล่าอาจจะเพิ่มฟังก์ชันจองหรืออะไรอย่างงี้จ่ายเงินไปอันนี้ก็อาจเป็นการแก้ปัญหาเนาะก็ลองดูต่อไปว่าอนาคตอ่ะมันจะพัฒนาเป็นยังไงบ้าง
ตรงไหน อืม อืมอาจจะเป็น ค่ะ ใช่
ข่าวต่อมาค่ะเข้ากับกระแสภาพยนตร์ Dune 2 กันต่อเลยตอนนี้เหมือน
อืม อืม
Dune 2กำลังลงจอเงินอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยเอาข่าวที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสามารถตรวจสอบอายุ star dune หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าเนินทรายดาวเขาบอกขนาดยักษ์ด้วยนะ
อืม อืม
คือขนาดมันใหญ่มากเป็นร้อยๆเมตรอะไรเงี้ยได้สำเร็จคือแต่ก่อนเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทะเลทรายมันเกิดยังไงทะเลทรายเกิดมากี่ปีแต่เขาไม่รู้ว่าเนินทรายดาวหรือว่า
ค่ะ
star dune เนี่ย
อืม
มัน เริ่มเกิดขึ้นในช่วงไหนในทรายเม็ดแรกที่อยู่ข้างใต้คือทรายระดับลึกเนี่ยไม่รู้มันเริ่มก่อตัวขึ้นมาเมื่อกี่ปีที่แล้ว
อืม
แต่ก่อนจะเข้าข่าวเล่าเรื่อง star dune ให้ฟังก่อน
ค่ะ
star dune คืออะไร star dune เนี่ยมันเป็นเหมือนการเรียกชื่อลักษณะที่เราสังเกตเนินทรายอะในมุม top view ในมุม bird eye view มุมมองข้างบนลงมาแล้วจะเห็นว่าเนินทรายมันจะมีการที่มันเป็นเนินทรายได้มันจะมีแฉกแฉกแฉก
อืมมันจะเป็นเหมือนสันทรายอืม
นึกออกปะ เป็นสัตว์สันทรายมีหลายๆสันหลายๆสันหลายๆสันประกอบกันอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับขาของดาวทะเล
อือฮึ
หลายๆอันอยู่ในบริเวณกว้างเขาก็เลยอนุมานบอกว่าเนี่ยมันมีความรูปร่างคล้าย star นะรูปร่างคล้ายดาวนะก็เลยเรียกว่า star dune ซึ่ง star dune หรือว่า dune ทั่วไปมันก็จะเกิดจากการที่ทะเลทรายบริเวณนั้นน่ะมันมีแรงลมปะทะหลายด้านมันก็เลยเกิดแฉกของสันทรายหลายแฉก
อืม ค่ะ อืม
บางที่เขาก็จะเรียกว่าเนินทรายพีระมิดก็ได้นะพีระมิด dune อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะซึ่งเนินทรายที่อยู่ในข่าวนี้นะคะเขามีชื่อด้วยนะคะเขามีชื่อเรียกว่าลาลาลันเลียนะคะซึ่งตั้งอยู่ในประเทศโมร็อกโกค่ะเนินทรายนี้นะคะกำเนิดขึ้นเมื่อ
อุ๊ย
13,000 ปีก่อนหลังเกิดเนินทรายขึ้นมาแล้วในช่วงต้นเนี่ยนะคะเนินทรายลาลาลันเลียเนี่ยก็หยุดขยายตัวไปเป็นเวลาถึง 8,000 ปีแล้วหลังจากนั้นก็มีการขยายขนาดอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่พันปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งลาลาลันเลียเนี่ยเป็นชื่อตามภาษาของชนเผ่าท้องถิ่นอมาซิกที่มีความหมายว่าจุดศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเนินทรายแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ในทะเลทรายเอิร์กเชฟบีนะคะทางตะวันออกเฉียงใต้ของโมร็อกโกมันมีความสูงนะคะถึง100เมตรและกว้างถึง700เมตรนับว่าใหญ่
ใหญ่นะก็ที่บอกว่ามันขนาดยักษ์ไงซึ่งจากที่พี่แก้วพูดไปเมื่อกี้อายุที่ตรวจพบก็คือ
มากๆเลย
13,000 ปีที่มันฟอร์มขึ้นมา
ใช่
แล้วก็บอกว่าหยุดขยายตัวไปถึง
ค่ะ
8,000 ปี นั่นหมายถึงว่า
อืม เขารู้ได้ยังไง
8,000 ปีที่หยุดไปเขารู้จากการตรวจสอบนี่แหละจะเล่าให้ฟังทีหลัง
อืม
การที่มันหยุดฟอร์มตัวไป 8,000 ปีอ่ะ มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างได้ นึกออกปะว่าตอนนั้นอะสภาพอากาศเป็นยังไง
อืม ค่ะ
สภาพแวดล้อมเป็นยังไง หรือว่าช่วงนั้นไม่มีลม ไม่มีฝน ลมเปลี่ยนทิศ หรือว่าอะไรยังไง มันก็สามารถแบบวิเคราะห์ได้จากตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆขยายตัวอีกประมาณช่วงพันปีที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาก็ใช้เทคนิคในการตรวจหาอายุการเกิดเนินทรายเนี่ยด้วยวิธีกำหนดอายุด้วยวิธีการเปล่งแสงหรือว่า Optically Stimulate
อืม
Luminescence ภาษาอังกฤษก็วงเล็บว่า OSL ร่วมกับการดูภาพสามมิติที่อยู่ข้างใต้เนินทรายด้วยวิธีการสำรวจแบบเรดาร์อย่างลึก หรือว่าวงเล็บภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าวิธีการสำรวจแบบ GPR เพื่อจะดูว่าโครงสร้างใต้เนินทรายลงไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็จะได้บอกว่าแต่ละส่วนมีอายุเท่าไหร่ แล้วก็เขาเนี่ยนำตัวอย่างทรายจากส่วนที่ลึกที่สุดเอาเม็ดทรายส่วนที่ลึกที่สุด
อืม
เอาแร่ควอตซ์ออกมา
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าแร่ควอตซ์เนี้ยถูกแสงอาทิตย์ส่องครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืม
ยิ่งเมล็ดทรายเม็ดควอตซ์เนี่ยถูกฝังลึกลงไปใต้ดินมากเท่าไหร่ มันจะสัมผัสกับกัมมันตรังสีมากขึ้นเท่านั้น
อืม
แล้วก็มีการสะสมพลังงานในตัวควอตซ์นั้นอะเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนักวิทย์เขาจะเอาแร่ควอตซ์ที่อยู่ในทรายนั้นนะมาตรวจสอบในห้องทดลอง แล้วก็ดูว่ามันปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงยังไงก็อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถรู้ได้ว่าเจอแสงอาทิตย์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืม
ก็ดูพลังงานที่ปล่อยแตกต่างกัน
ค่ะ
ก็สามารถคำนวณอายุย้อนกลับได้
อืม
ซึ่งการคำนวณอายุเนี่ยเมล็ดทรายมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากเนาะ อันนี้ก็เลยเขาก็เลยเพิ่งค้นพบได้ แต่ถ้าพูดถึงพวกฟอสซิลหรืออะไรที่มันใช้คาร์บอนเดตอายุได้
คาร์บอน อืม
เขาก็จะหาได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะยากแล้วก็หาไม่ได้
อืม
เขาก็เลยใช้วิธีการกำหนดอายุด้วยวิธีการเปล่งแสงขึ้นมา
ค่ะ โดยศาสตราจารย์จอฟ ดาวเลอร์นะคะจากมหาวิทยาลัยอาร์เบอริสวิตนะคะซึ่งตีพิมพ์งานวิจัยนี้ร่วมกับศาสตราจารย์ชาลส์บริสโตจากมหาวิทยาลัยเบิร์กเบกนะคะก็ชี้ว่าการทราบอายุเนินทรายนี้ก็จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงกระแสลมและลักษณะสภาพภูมิอากาศในอดีตกาลได้อย่างที่น้องนัทบอกว่าในช่วง
อืม
8,000 ปีที่มันเหมือนไม่มีการขยายตัวมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ได้ก็เป็นเหมือนข้อมูลที่ช่วยให้เกิดการสันนิษฐานและการ ทดสอบกันต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ไปต่อกับข่าวสิ่งแวดล้อมอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะคะเมื่อกี้เป็นทะเลทรายเนอะอันนี้มาที่ความเยือกเย็นกันบ้างนะคะเป็นอีกฟากหนึ่งนะคะก็คือนักวิทยาศาสตร์พบว่าธารน้ำแข็งแอนตาร์กติกาเนี่ยมีการแตกออกด้วยความเร็วค่ะกลายเป็นรอยแตกที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาเลยสิ่งนี้ก็ทำให้ทีมวิจัยเชื่อว่าธารน้ำแข็งที่ดูแข็งแกร่งสามารถแตกร้าวได้เหมือนกับแก้วเลยทีเดียว
อืม โอ้ พอฟังเปรียบเทียบแล้วก็นึกถึงรอยร้าวในแก้วขออภัยค่ะในแก้วที่ค่อยๆแตกด้วยความเร็วประมาณหนึ่ง
อืม <chuckles> อืม อืมเร็วแค่ไหนคะ
พอแตกไปเรื่อย เดี๋ยวเฉลยพอแตกไปเรื่อยแก้วอาจจะแตกไปเลยก็ได้อะไรอย่างนี้ป่ะอันนี้นะคะเป็นงานวิจัยจากนักธรณีฟิสิกส์มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเขาก็ศึกษารอยแตกนี่แหละมาตั้งแต่ปี
ใช่ค่ะ อืม
2012 ของธารน้ำแข็งเกาะพายซึ่งอยู่ทางตะวันตกของทวีปแอนตาร์กติกา
ค่ะ
ซึ่งเขาก็พบว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งรอยแตกเนี่ยสร้างรอยยาวได้มากถึง 10.5 กิโลเมตรภายใน 5 นาทีครึ่ง อันนี้นะคะเขาก็ใช้ข้อมูลจากข้อมูลดาวเทียมแล้วก็ข้อมูลภาคพื้นดินประกอบกัน
อืม
10 กิโลเมตรภายใน
ค่ะ
5 นาทีครึ่งเนี่ยเทียบเท่าความเร็วประมาณ 128.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เร็วมาก <chuckles> ปั่นจักรยานตามไม่ทันเลย <chuckles>
ลองนึ กว่าขับรถยนต์บนทางหลวงด้วยความเร็วเท่านี้ตำรวจยังจับเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วธารน้ำแข็งที่คิดว่ามันไม่น่าจะแตกได้ มันแตกได้แหละแต่มันไม่น่าจะแตกไวขนาดนั้น
อืมมันเพราะมันแบบ
หรือมันอาจจะแตกยากอ่ะ
อืม
มันยังแตกได้ด้วยความเร็วขนาดนี้รอยแตกค่อยๆแบบ วิ่งมาด้วยความเร็ว 128.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
คืออึ้งมากนะ
ใช่
ซึ่งลองคิดดีๆว่าถ้ารอยแตกเนี้ยมันแยกแผ่นน้ำแข็งธารน้ำแข็งเกาะพายออกไปจากแอนตาร์กติกา มันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าจริงๆสัญญาณเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าธารน้ำแข็งเกาะพายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนเบรกที่คอยหยุดการละลายน้ำแข็งไม่ให้เร่งตัวขึ้นนะคะซึ่งถ้าจากการคำนวณพบว่าธารน้ำแข็งเกาะพายมีพื้นที่ประมาณ 160,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยแล้วถ้ามันกำลังถอยร่นไปอย่างรวดเร็วแสดงว่าเบรกตรงเนี้ยมันก็แสดงว่าทำงานได้ไม่ค่อยดีแล้วอะนะคะ
เบรกแตก อารมณ์เหมือนถ้าอยู่ในป่าก็เทียบได้กับแนวกันไฟอะไรอย่างงี้ป่ะที่แบบเจ้าหน้าที่จะไปทำแนวกันไฟเพื่อไม่ให้ไฟป่าที่มันเกิดขึ้นน่ะลุกล้ำไปถึงป่าใจกลางหรือว่าป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้ยอมเสียนิดนึงดีกว่าเสียทั้งหมดอะไรอย่างงี้ซึ่งหากธารน้ำแข็งเกาะพายละลายหายไปหมดจริงๆหรือว่าเคลื่อนที่ออกห่างไปเรื่อยๆจากน้ำแข็งแม่ใหญ่อะพูดไงดี
อืม ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะทำให้น้ำทะเลที่มันมีอุณหภูมิต่ำกว่าน้ำแข็งอะเข้าไปลุกล้ำแผ่นน้ำแข็ง
สูงกว่า
สูงกว่าขออภัยค่ะร้อนกว่าอะไรเงี้ย
อืม
เข้าไปละลายแผ่นน้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกาได้อย่างแน่นอนแล้วก็ลองนึกดูว่าถ้าน้ำแข็งของแอนตาร์กติกามันค่อยๆละลายหรือว่ามันหมดไปน้ำทะเลทั่วโลกมันจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน
อืม
ซึ่งในรายงานข่าวเขาบอกไว้ว่าอาจจะเพิ่มขึ้นได้มากถึง 3.4 เมตรเลยแหละ
อือฮึ
น่ากลัวนะ
ใช่
จริงๆพวกสิ่งแวดล้อมก็ประเมินได้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่แหละจากที่นักวิทยาศาสตร์ไปสำรวจก็ประเมินได้ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงต่อหรือว่าหาทางแก้ไขยังไงเพื่อที่จะให้เราเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้อย่างมีความสุข
ใช่เพราะภัยหรือผลกระทบมันอาจจะมาถึงเราเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้ใช่
อาจจะเร็วกว่า 128.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้นะ
อืม
มาถึงข่าวเรื่องราวการค้นพบพืชสกุลใหม่ครั้งแรกของโลกเลยแหละของประเทศญี่ปุ่นในรอบเกือบ100ปี
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าเกือบ100ปีเลยนะเพราะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอ
ค่ะ ไม่เจอชนิดใหม่เลย
เลยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าการเจอครั้งนี้มีนักพฤกษศาสตร์เขาไปสำรวจบริเวณภูเขาที่ชื่อว่าคิโมซุกิ
อืม
บนเกาะคิวชูของประเทศญี่ปุ่นนี่แหละตั้งแต่ปี 2022 ในเดือนมิถุนายนเขาก็เดินไปเขาก็ไปเอ๊ะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งจะบอกว่าคล้ายสัตว์แต่มันก็ไม่ใช่สัตว์
อืมตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เขาก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาก็เก็บกลับมาแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ในห้องแลบดูให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพบว่าอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังอุบไปก่อนแต่จะบอกว่าพืชชนิดนี้หายากนะในรายงานข่าวเขาบอกว่าตั้งแต่หามาเขาบอกว่าเจอเพียงแค่5ต้นเขาก็เลยคาดการณ์ว่าพืชใหม่เนี้ยมีจำนวนประชากรอาจจะมีไม่ถึง50ต้นเท่านั้นแล้วเมื่อเขาตรวจสอบอย่างละเอียดอ่ะเขาก็พบว่าเฉลยไปแล้วอ่ะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ มันก็
มันไม่เป็นสัตว์มันคือพืชเอาแต่ heading แล้วเนี่ยไม่เป็นไร
<chuckles> ค่ะ
มันคือพืชที่ไม่มีคลอโรฟิลล์
อืม
กินเชื้อราเป็นอาหารพอมันไม่มีคลอโรฟิลล์อ่ะมันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้
ค่ะ อืม
ใช่มันก็ไม่มีสีเขียวด้วย
ค่ะ
จะเป็นการรับพลังงานจากเชื้อราแทน
อืม
นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อให้พืชชนิดใหม่เนี่ยว่า Relictitismia kimosukiensis ก็คือการเจอที่ภูเขาคิโมซุกิ
อืม
แล้วก็มีรูปลักษณ์ที่แปลกตามากเดี๋ยวจะให้พี่แก้วเล่าต่อว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งรูปลักษณ์ที่บอกว่าแปลกตาที่ตอนแรกสงสัยว่าเป็นสัตว์หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ารูปลักษณ์ของเขาจะมีลักษณะคล้ายกับหมึกหรือปลาหมึกที่เราเรียกกันนั่นแหละนะคะถ้าเราดูในภาพในวิดีโอก็จะเห็นว่ามันเหมือนปลาหมึกตัวขาวๆด้วยนะคะแล้วก็หรือมันมีความแปลกประหลาดเหมือนบางทีก็จะบอกว่าเหมือนสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะคะหรือทำให้กลายเป็นส่วนที่แปลกและน่าทึ่งอย่างแท้จริงสำหรับโลกพฤกษศาสตร์นะคะโดยอย่างที่บอกว่าเนี่ยนับเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ100ปีที่ญี่ปุ่นพบพืชสกุลใหม่ในประเทศของเขาเองซึ่งล่าสุดก็คือเมื่อ94ปีที่แล้วที่เจอแล้วก็มาเพิ่งมาเจอเนี่ยค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ อย่างที่บอกไปว่าเขาเจอในปี 2022 เนาะแต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยคือ
อืม
2024
อืม
แสดงว่าเขาเนี่ยใช้เวลาเกือบ 1ปีในการวิเคราะห์
ใช้เวลา อืม
พืชสกุลใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่ามันไม่ใช่อะไรที่จะมาสรุปผลกันง่ายๆว่าอันนี้ใหม่ห่รือไม่ใหม่เพราะฉะนั้นมันต้องเกิดจากการหาข้อมูลหาหลักฐานมาสนับสนุนมากมายในการที่จะเปิดตัวได้ว่าฉันเจออะไรใหม่ๆ
ใช อือฮึแล้วก็ไม่เพียงแค่บอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่เท่านั้นนะเขาบอกว่าหลังจากเนี้ยอาจจะต้องใช้เวลาถึงอีก10ปีอะในการรวบรวมตัวอย่างเพื่อมาที่จะรู้จักหรือว่าอธิบายสายพันธุ์เนี้ยได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น
ต้องขอแก้นิดนึงไม่ใช่สายพันธุ์ก็เป็นสกุล
แต่ สกุลสาย
ไม่เป็นไรค่ะจริงๆอยากเสริมอีกนิดนึงประมาณว่าเนี่ยพล็อตการค้นพบเนี่ยมันเป็นพล็อตพื้นฐานของนักวิทย์เลยบางทีเรา
อืม
ไม่ได้คิดว่าเราจะไปเจอสิ่งนี้แต่เรากลับไปเจอสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดองค์ความรู้ใหม่หรือว่าเกิดสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่สกุลใหม่ขึ้นมาได้จากการเป็นคนช่างสังเกต
อืม ค่ะ อืม
กับการเดินเล่นอะไรอย่างนี้
อืมใช่
กลับมาที่ประเทศไทยในค่ำคืนของวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมากันบ้างนะคะกับช่วงเวลาประมาณ
อืม ค่ะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
มีหลายคนเลยออกมาโพสต์โซเชียลว่าวิลูกไฟอะไรอ่ะสีเขียวพาดผ่านไปน่ากลัวหรือเปล่าแล้วก็มีความค่อนข้างใหญ่เห็นคลิปเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ออกไปดูนะค่อนข้างใหญ่พาดเข้ามาบนฟ้าเขาก็ถ่ายคลิปไว้
อืมสีเขียว อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็ฮือฮากันไปจำนวนว่ามันเป็นดาวหางหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นดาวตกหรือมันเป็นอุกกาบาตที่จะมาพุ่งชนโลกมีอันตรายต่อโลกเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ล่าสุดไม่ล่าสุดสิในวันเดียวกันนั่นแหละก็มีถ้อยแถลงพูดงี้ได้ไหมจากผู้เชี่ยวชาญซึ่งมาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สธนวิจารณ์วรรณลักษณ์ประธานศูนย์ดาราศาสตร์โอลิมปิกสอวน.จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาก็ออกมาให้ความเห็นว่าสิ่งนี้เป็นดาวตก
ค่ะ อืม
และที่มันมีสีเขียวเพราะว่าชิ้นส่วนของดาวตกนั้นนะมีส่วนผสมของธาตุแมกนีเซียมก็เลยทำให้มีสีเขียว
ค่ะซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวต้องบอกว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับดาวหาง 12P Pons Brooks
ต้องบอกก่อนว่าดาวหางเนี่ย
อา
คือมีการคาดการณ์เหมือนกันว่าจะมาลงในวันเดียวกันก็คือ 4 มีนา
ใช่ วันเดียวกัน
67เนี่ยแต่ว่ามาตอน 1 ทุ่มแล้วก็ไปแล้วด้วย
อือฮึ
แต่อันเนี้ยมาตอน 3 ทุ่มมาคนละช่วงเวลาเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ดาวหางผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าเนี่ยคือดาวตกนะดาวตกก็คือวัตถุจากนอกโลกนี่แหละที่ตกเข้ามาในเสียดสีเข้ามาในบรรยากาศโลกผ่านมานิดนึง
3 ทุ่ม ค่ะ อืม
ก็เห็นเป็นแสงบนท้องฟ้าแต่ว่าโชคดีไงเรามีชั้นบรรยากาศก็เสียดสีก็ไหม้หมดไป
อืม ใช่
ไม่ได้มีอันตรายอะไรต่อโลกเราแต่ถ้ามันไหม้ไม่หมดเมื่อไหร่มันก็อาจจะตกสู่พื้นโลกเราแล้วก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
อืมเหมือนที่เราเรียกว่าก็คืออุกกาบาต
อุกกาบาตที่ยังเห็นชิ้นส่วนเศษซากอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็ดาวตกเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่สีเขียวนะคะพี่แก้ว
อืม
สิ่งที่เราเห็นเมื่อวันที่4เป็นสีเขียวใช่ป่ะจริงๆมีสีแดงที่มาจากธาตุออกซิเจนและไนโตรเจนที่เป็นส่วนประกอบ
สีเขียว อืม
สีเหลืองอมส้มมาจากโซเดียม
อือฮึ
สีเหลืองมาจากเหล็ก
อืม
สีฟ้าอมเขียวสีเขียวก็คือแมกนีเซียมที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็มีสีม่วงด้วยนะมาจากแคลเซียม
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังแล้วก็สามารถนำไปสังเกตต่อได้เผื่อค่ำคืนอื่นเนี่ยมันจะมีลูกไฟหรือว่าดาวตกหรือว่าอะไรก็ตามมาแบบนี้อีกแล้วก็ไปดูได้ว่าวันนี้สีเหลืองอมส้มเป็นโซเดียมนะไปเล่าให้ป้าข้างบ้านฟังได้ว่าเรามีความรู้เหมือนกันนะอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
แล้วมาถึงตรงนี้จริงๆก็คือข่าวสุดท้ายแล้วแหละแต่ว่าอยากจะฝากแบบสอบถามฝากอีกแล้วเมื่อต้นรายการก็ฝากแต่ว่าเราอยากฟังเสียงคุณผู้ชมเนาะว่าแบบมีความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการเรายังไงอยากให้เราพัฒนาไปในรูปแบบไหนหรือว่าอยากติชมก็ได้แนะนำก็ได้
อืม อืม อืม
หรือว่าเขาเรียกว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็รบกวนขอความอนุเคราะห์อะไรอย่างนี้ตอบแบบสอบถามที่อยู่ใน description ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนางานต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าวันนี้ข่าวหมดแล้ว
อืม
นายกับพี่แก้วต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ